รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสาธุ เกษตรไทยยุคใหม่มาแล้ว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  วันนี้มาเบิงพาพี่น้องมาเบิงหอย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 เชอรี่สีทอง มันกินเบิดอีกแล้วพี่น้องมาเบิงดูนี่ วันนี้สิเอาอันนี้มาให้มันกินอีกนี่ ผักบุ้งจีนนี่เด้อพี่น้องเด้อ กินเก่งทนาย แบ่งมานี่อีก คือกินเก่งคักแท้พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อนี่หอยนี่ กินเก่งคักแท้ มันก็ใหญ่ไวนี่ล่ะพี่น้อง ชั่วโมงเดียวเบิดนี่ กินโหดอีหลีพี่น้อง ให้เขามาชมคลิปนี้ขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ นะครับหลังจาก มาเบิ่งฮังนกต่อครับ นกก็บ่อยู่แล้วครับ ไปแล้ว มดกิน โอ้ง่ายหลายเด้อพี่น้องเด้อ ต้นทุเรียนก็สิเอาไปปลูกนี่แหละครับสงกรานต์นี่แหละ เบิ่งมันสิเขมือบเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้ว ไข่ก็แตกลงไปเรื่อยๆ พี่น้อง เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย ใครสนใจก็ทักมาเด้อครับ คู่ละ 20 หอยเชอรี่สีทองครับพี่น้อง 0958969580 เด้อพี่น้องเด้อ ทักมา ทักมา แบ่งปันกันไป คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ